ฮ่างก๋ายเริ่มฟิต จะพิชิตขุนเขา ขุนวางแนวหนาว พระธาตุขาบไหว้ รอสิ้นปี๋บ่เจ็บป่วยไข้ ได้ขึ้นไปแน่แต๊ ทดสอบก๋ำลังจะแป๊บ่แป๊ หรือว่าอ้อแอเป๋นลม เกียมไม้กำ แสะนำจ๋ำจูม แถมมือก็งมเกาะสาวดึงขึ้น ฮอดปิ๊กมาก็ว่าตันตื้น อายุยืนเกือบ 100 อายุยืนเกือบ 100